คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ และพระดำริของพระองค์แก่ข้าพงหลาย ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายจะประกาศและบอกกล่าวแล้ว ก็มีมากมายเหลือที่จะนับ พระองค์ทรงฉุดคนบาปที่กลับใจใหม่ ขึ้นมาจากหลุมอันน่าสลดออกมาจากเลนตม และวางเท้าของข้าพงหลายลงบนศิลา พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า บุคคลผู้ดูหมิ่นพระวจนะนำการทำลายมาถึงตนเอง แต่บุคคลผู้นับถือพระบัญญัติจะได้รับบำเหน็จ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงจัดเตรียมบำเหน็จไว้ให้กับผู้ที่เชื่อฟัง และกระทำตามพระวจนะของพระองค์ และโดยความรู้ของพระองค์ข้าพงหลายจึงดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงต่อพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพงหลาย ขอทรงช่วยข้าพงหลายให้พ้นอำนาจของความบาปที่เกาะแน่นอยู่ในจิตใจ ซึ่งมันได้ส่งผลที่ชั่วร้ายต่อความคิดคำพูดและการกระทำของข้าพงหลายในแต่ละวัน ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปต่างๆที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เผาและทำลายรูปเคารพแฝงในความคิดและจิตใจของข้าพงหลายให้หมดสิ้น ขอพระองค์ทรงนำให้เกิดเป็นคริสตจักรในบ้าน เพื่อทุกๆคนในครัวเรือนจะได้เรียนรู้และเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาปกป้องลูกหลานของข้าพงหลายให้รอดพ้นจากยุทโธบายของพญามาร และขอทรงโปรดอวยพระพรในธุรกิจหน้าที่การงานของข้าพระองค์ทั้งหลายให้มีความจำเริญขึ้นและสำเร็จผลเป็นอย่างดี ข้าแต่พระเจ้าเงินและทองเป็นของพระองค์ขอทรงช่วยปลดปล่อยประชากรของพระองค์ให้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้ทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน